ไม่ไเพื่อนพอด้เฮ้ยเราเป็นผู้หญิงทไมทำอ่งี้ถึงเนื้อถึงตัวขำๆนะได้แค่ภายนอกภายในไม่ได้เลยขำๆเฮ้ยเฮ้ยถึงมันไหนไม่เตือนแฟนแกวะโทษไปถึงไหนแล้วอ้วนเธอเขาทำไมเขาเกรงใจท่ันบ้างดินี่เธอแอหไม่เธอเธอแอดก็เธือนเมื่อยเถิดเหรอ อย่างเรียนอย่าทํางี้เลยโอ้ยขำขาแม่ไม่รู้แล้วเรืเขารู้เขาก็เสียใจนะแล้วก็รู้ดิแฟนแฟนแกเนี่ยพึ่งย้ายมาอยู่โรงเรียนนุก็ไม่ให้อยู่อ้าวเพราะอะไรเพราะผู้ชายเตะดปากแฟนแกไม่มีน่องหรอคนบ้าอะไรไม่มีน่องก็นี่ไงน่องนี่น่องหัวไอนี่เหรอแล้วนึกน่องเหรอนี่เขาเรียกขาโต้โอ้ยขาโต้โอ้วย ภาษาอีสานคือต้นขาค่ะเลยอยผมผมผมอยากจะเตือนเรียกคุณผู้หญิงแล้วกันเรียกน้องดีกว่ารุ่นน้องพอลี่พอลี่พอลี่ทำตัวอย่างนี้ไม่ดีนะเพราะว่าพ่อแม่เราส่งเงินให้เราเรียนนะของก็ส่งเรียนก็เรียนไโตก่อนให้จบก่อนแล้วกันคนละเรื่องการเรียนก็เรียนนี่เรื่องผู้ชายเฮ้ยฉันว่าไหนเลือกครบเฮ้ยขังขังหน้าเฮ้ยฉันว่าแฟนนายมีใจให้เราอะกระดิ่งพง เฮ้ยอย่าให้ไปรักสามเศร้าให้เด็กใครเด็กใครเดยนี่เด็กๆฉันเอ้ยแบงอันนี้ก็หัวก็หือโอ้รูปร่างนี้ยังถึงกู้เหรอหาไม่ได้แล้วนะเนี่ยเออเข้าใจนะครับผมเราหายากหาไม่ได้ไม่เป็นไรโทรเราก็แบ่งๆกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อเหยื่อให้นี่คนไม่ใช่ปลาเขาไม่ได้ตกมาเนี่ยหรือติดอวนเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรติดแก้มอ่ะ น่ารักเหมือนกันนะเราเนี่ยทำทำแบบเฮ้ยไม่มีหัวจิตหัวใจเลยเออทำแบบมันเหมือนกับถ้าคำภาษาชาวบ้านคือเห็นหัวกว่าก็ไม่เห็นหัวเลยอย่างนี้มันไม่ได้หยอกยอกเธอก็ปล่อยนึอปล่อยใจสนุกสรเถอะจะไปคิดอะไรมากมายเรารู้ว่าแฟนนายอยู่แล้วที่เราเคยทำก็แบบนี้ไม่ใช่หรอแต่นี่มันเกินไปเพื่อนวันนี้โอ้เพื่อนกันน่ะโอ้ลุกเต็งไอท้อง เราคิดอะไรหรอกเนะเดี๋ยวเราไปดูคอนเสิร์ตกันใช่ไหมพี่ไปไปไปเอ้แต่ไปเราไม่หา